วันนี้เราก็จะมานำเสนอเรื่องราวทิศทางของประเทศไทยนะคะ ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนหลังจากที่หลายๆคนทราบกันดีว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อจากพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า 5% มีสิทธิเสนอชื่อบุคคลให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประกอบด้วยพรรคเพื่อไทยสส141 คน มีแคนดิเดต 2 คน คือ นางแพทองธาร ชินวัตร และชัยเกษม นิติสิริ พรรคภูมิใจไทย สส70 คน มีแคนดิเดต 1 คน คือ นายอนุทิน ชาญวีรกุล พรรคพลังประชาชน สส40 คน มีแคนดิเดต 1 คน คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พรรครวมไทยสร้างชาติ สส36 คน มีแคนดิเดต 2 คน คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งองคมนตรี และพีรพัฒน์ สารีรัฐวิภาค พรรคประชาธิปัตย์ สส25 คน มีแคนดิเดต 1 คน จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ แล้วใครกันที่จะได้นั่งชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ก็ยังคงเป็นที่จับตามองกันนะคะคุณผู้ชม พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเดิมท่ามกลางกระแสมาแรง อาจจะเป็นเสี่ยหนูหรืออนุทิน ชาญวีรกุลจากพรรคภูมิใจไทย ม้ามืดอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐอาจได้ดำรงตำแหน่งแบบพลิกโผ เพราะการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะ เป็นที่จับตามองกันอย่างยิ่งโดยเฉพาะภาคเอกชนคาดหวังจะได้นายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุดเพื่อเดินหน้าแก้วิกฤตเศรษฐกิจของเรา ทางด้านฝั่งของดร.วิศิษฏ์ ลิ้มลือชา รองประธานกรรมการหอการค้าไทย ยอมรับว่าผิดคาดมากที่เศรษฐาทวีสินพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และคาดหวังนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องมีความรู้และเข้าใจด้านเศรษฐกิจมีมุมมองในการพัฒนาประเทศ เพื่อให้ทันการเปลี่ยนแปลงของโลก หรืออาจหาทีมมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการทำงานเพราะอยู่ในช่วงเศรษฐกิจขาลงของทั่วทุกมุมโลกและความเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง จะต้องเตรียมการในอนาคตโดยเฉพาะการตัดสินใจท่ามกลางความขัดแย้งมากมายในการจะนำพาประเทศไทยไปในทิศทางใด ส่วนทางภาคเอกชนอยากได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เร็วๆ ไม่อยากให้เกิดสุญญากาศ ได้หมดไม่ว่าจะมาจากพรรคใดขอให้เจรจาเร็วๆ เชื่อว่าแต่ละพรรคมีนโยบายอยู่แล้ว ก็ต้องปรับสมดุลให้ไปด้วยกัน อาจไม่ได้ดั่งใจทุกพรรคในการขับเคลื่อนนโยบาย และสิ่งที่กังวลมากสุดคือเสถียรภาพรัฐบาล จะเป็นตัวช่วยให้มีความชัดเจนด้านลงทุนจากต่างชาติ เป็นจังหวะที่หลายประเทศย้ายฐานการผลิตหากเราไม่ไขว่คว้าไม่ทัน ก็จะเสียโอกาสไม่ว่าจะความขัดแย้งของแต่ละประเทศ และการปรับตัวของอุตสาหกรรมใหม่ๆ ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่านายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยนั้นจะเป็นใคร และจะทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้หรือไม่ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อจะได้ดูข่าวที่ดีมีสาระอย่าง Janna Channel นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ